น้องครับขอโทษนะครับ พี่จะทำคอนเทนต์ใน TikTok ครับแบบถ่ายรูปคนแปลกหน้าเห็นน้องแบบแต่งตัวน่ารักจังเลยอะถ้าพี่จะขอถ่ายรูปไปลง TikTok ได้ไหม ก็จะมีแบบเบื้องหลังด้วยแล้วก็รูปที่พี่ถ่ายน้อง
มีข้อแม้ต้องบอกในเขา TikTok หนูนะ
ได้
จะไป report
นี่นะ FUNFUN PHOTO ครับแต่พี่แท็กพวกน้องๆไปด้วย
report ยังมึง
ใจเย็นใจเย็นนะช่องเพิ่งเกิดเองโอ้เรียนอยู่ที่ shrewsbury พี่เรียนที่ไหนรู้ไหมให้ทายใกล้ๆเราชายล้วน
อาสาม
วัดสุทธิวราราม
อ๋อ
นั่งรถผ่านตลอดเลย
หนูก็นั่งวินผ่าน
โอเคมาถ่ายรูปกันเดี๋ยวแสงหมดได้ลุยเลยลุยเลยถืออันนี้ไว้ก็ได้แบบเรียวๆเรียวๆเลยแบบว่าเรายืนหันหลังพิงกันได้ป่ะเราเป็นคู่จิ้นกันไหมน่ะ ไม่ใช่เพื่อนซี้เฉยเพื่อนซี้โอเคโอเคหยอกหยอกเห็นกระแสเขามาแรงไงช่วงนี้ขอชัญญาเอาแก้วลงต่ำนิดนึงอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นความสวยนะเดี๋ยวน้องโมถือแก้วไว้ด้วยแบบชัญญาอย่างเงี้ยโอเคมองกล้องก่อนรูปหนึ่งเขาครับ นับสามมองกันเด้อ1 2 3นี่ลองดูหน่อยว่าแล้วต้องหัวเราะนะ
โอ้ยพี่ถ่ายเก่งนะ
โอ้ขอบคุณครับ
แต่หนูถ่ายเก่งกว่า
ดีนะแบบบางคนส่วนใหญ่ถ่ายรูปปุ๊บโอ้กล้องพี่ดีนะเอาช่างภาพล่ะโอ้ดีใจมากเลยน้องโชว์คนถ่าย
มาพี่ตอนหนูถ่ายให้พี่มา
เอามา
จริงเหรอไม่เป็นไรไม่พี่ชอบถ่ายคนอื่นมากกว่าน้องไม่กด report พี่ก็พอคราวนี้เดี่ยวๆได้ไหม one by one who first who want first ได้คอนยากเราต้องมีความมั่นใจขอแบบว่าเหมือนเอามือจับดีดีดียิ้มหน่อยฉันหน้ายิ้มหน่อย keep smiling เราเหมือนแบบจับในท้าย โอเคดีดีดี มองกล้องมองกล้องบ้างอ่ะเอามือจับในท้ายสองข้างอ่ะดีแล้ว ยิ้มยิ้มหน่อยได้ไหมน้องยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ขอท่านี่หน่อยไหมเหมือนบังแดดแดดแดดแรงมากเลยแดดแรงจัดเลยน่ารักน่ารักมองไปที่มือตัวเองพร้อมครับ1 2 3ขอแบบไฮไฟมาหน่อยโอเค ลองต่ำนิดนึงดีครับ แบบยิบตาข้างนึงเด้อยิ้มหน่อยยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆโชว์ฟันหน่อย1 2 3ได้ไหมเนี่ยลองดู
วิน่ารักรูปนี้
พอได้นะพอได้
ไปเอเดตให้ด้วยเนาะ
แต่พี่แต่งทุกรูปแล้วพี่เป็นช่างภาพอาชีพเลยเดี๋ยวเราว่างก็มาเดินคอนเทนต์อะไรเงี้ยแบบเจอผู้คนสนุกดีคนนี้สนุกไหมสนุกนะสนุกจริงนะไม่ report นะ
พี่ใน TikTok
เคยเห็นพี่ใช่ไหมโอ้ดีใจจังเลยเนี่ยเวลาเห็นคนเห็นคอนเทนต์พี่แบบดีใจมากเลยนะใช่
ถ้าตอบไปแล้วพี่เป็นคนที่บูสต์ความมั่นใจของคนอื่นได้ดี
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวหน่อยได้ไหม ชื่อโมนะครับ
ธัญญาธัญญา
ธัญญาแปลว่าอะไรอ่ะมีความหมายไหม
แปลว่าผู้หญิงที่สวยที่สุด
โอ้โหสุดยอด
Praiseworthy ภาษาไทยน่ายกย่อง
โอ้
Okay.
โหสุดยอดยอดครับ พี่ช็อกโกแลตนะตอนเด็กๆพี่ชอบกินช็อกโกแลตมากเลย
กินช็อกโกแลตตั้งแต่ท้อง
ผมไม่ตอนแรกเอาชื่ออื่นก่อนนั่นแหละแบบว่าแม่เห็นแบบชอบกินช็อกโกแลตมากเลยก็เลยชื่อนี้ไปเลยแต่พี่จำความได้ก็ช็อกโกแลตแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใน TikTok บ๊ายบายเที่ยวสยามไม่สนุกนะ อยู่กับน้องโมและน้องธัญญานะครับเดี๋ยวรอไปชมคอนเทนต์ใน TikTok นะคะบ๊ายบายเจอกันครับ